เอาโอเคครับ สวัสดีครับผมก็มาอยู่ผมอีกแล้วนะครับ ต้นขอต้อนรับเข้าสู่kawwtonn Channel นะครับ ก็วันนี้จะมาดูกันนะครับว่าเอ่อสามสิบกล่องเนี่ยที่เราเปิดอ่ะเราจะได้อะไรบ้างนะครับผมกับเอ่อเกม Dragon Slayer ครับผมวันนี้ผมจะมาเปิดเอ่อตัวกล่องเนี้ยครับสักครู่นะฮะเนี่ยครับ Lucky Bag อ่านี่ผมจะมาเปิดกล่องหูแมวครับนี่ครับรายละเอียดคือเราเราอยากได้อันนี้มากครับสีสีดำครับผม ซึ่งตอนนี้ถ้าเกิดขายก็ราคาสูงมากครับผมก็โอเค เราจะมาลองทดลองกันนะว่าจะได้อะไรบ้างกับสามสิบกล่องนี้นะฮะซื้อเลย โอเค ซื้อสดๆเนี่ยแหละ ให้เพื่อนๆดูเลยเลยฮะ โอเค สามสิบกล่องนะจ๊ะ อืม ถุงที่หนึ่งฮะ ถุงที่หนึ่งได้ยาครับผม ถุงที่สองโอ้ยถุงที่สามครับ ถุงที่สี่อือหือโอ้ยหูแมวสามวันฮะ อืม อีกแล้วครับหูแมวสามวัน ครับผมก็ อือหือ หูแมวสามวันนะ อือหือ เจ็บครับผมช่วงนี้ โอ้โหแม่สามสิบกล่องอะไม่ได้อะไรเลยอะ ได้หูแมวสามวันมา เอ่อสามชิ้นเท่านั้นนะครับผมก็ยังไงก็ ขอบคุณเพื่อนๆที่ติดตามชมกันด้วยนะครับ ว่าได้อะไรบ้างกับหูแมวก็มันได้ก็ ไม่ได้อะไรเลยอะ ครับผมก็สวัสดีครับ